เมื่อก่อนนะคะ ชุดว่ายน้ำโอ้โหไม่มีความมั่นใจที่จะใส่เลยไม่ว่าจะเป็น one piece two piece นะคะ มันใส่แล้วโอ้โห พุงอย่างเงี้ยทุกคน แต่วันนี้มั่นใจมากๆ จะเลือกชุดไหนใส่ก็มั่นใจค่ะทุกคน เพราะตัวนี้นะคะ Level S ทำให้พี่ล่านะคะ เดินตามหาดได้อย่างมั่นใจ จะใส่ชุดไหนชุดว่ายน้ำก็มั่นใจค่ะ ใครนะคะที่อยากใส่ชุดว่ายน้ำได้แบบพี่ล่าตัวนี้เลยค่ะ Level S กิน 2 เม็ดก่อนอาหาร 10 นาที ลองดูนะคะ วันนี้นะที่เปลี่ยนไปนะ จากแต่ก่อนที่ไม่กล้าใส่ชุดว่ายน้ำเลย วันนี้จะหยิบชุดไหนมาก็ได้ใส่ คือความมั่นใจมันเกิดขึ้นมากๆเลยทุกคนค่ะ มันทำให้แบบว่าโอ้โห ตอนเนี้ย หนุ่มๆอ่ะหันมามองกันแบบว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ดูน่ารักตะมุตะมิจัง อยากให้ได้ลองและอยากให้เปลี่ยนกัน และใกล้จะปีใหม่แล้วทุกคนมาใส่ชุดสวยๆกันแบบพี่ล่านะคะ กับตัวนี้เลยค่ะ Level S ค่ะ และตัวนี้นะคะพี่ล่ากินจริงตั้งแต่วันแรกนะคะ ก็คือ 67 กิโลนะคะ ภายใน 3 เดือนที่หายไป 20 เลยค่ะทุกคน 20 โลพี่ล่าแบบว่าลงยักษ์ได้อย่างสำเร็จแล้วนะคะ กินจริงและลงจริง ๆ ค่ะทุกคน ฉะนั้นใครที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองดูแลรูปร่างนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Level S ค่ะ